สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาทำธุระอะไรก็ไม่รู้ที่ห้าง แต่ก่อนที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง eat eat กันก่อนนะคะ คือป้าบอกหนูว่าอะไรนะ
จะพามาเซอร์ไพรส์
จะพามาเซอร์ไพรส์
<laughs> แต่ไม่บอกว่าอะไรแต่
เนี่ยเนี่ย
คือเซอร์ไพรส์อะไรก็ไม่รู้
ว่าหิว
เอากินก่อนแล้วกันที่เขาบอกว่ามีร้านเปิดใหม่
องกีจัง
บี บี คิว Grill Plate All Day Set
เปิดใหม่ เปิดใหม่ที่เนี่ยนะแต่ว่ามีสาขาอื่นมาแล้ว
หรอ
ใช่
ONKIJUNG ONKIJUNG
สามที่
บูโกกิอ๋อเป็นพวกหมูบูโกกิไงอ่ะ
ร้านเล็กๆนะแต่ว่าอาหารน่ากินมาก
ชื่อร้านตกลงชื่อร้านอะไร
ไม่หาได้กินทุกอย่างเลยและได้กลินหอมตลอดเวลา
ONKIJUNG เหรอ
ONKIJUNG อองกีจัง
อองกิจุงหรืออองกิจังไม่รู้อ่ะ
อองกีจังสักอย่าง
เขาก็จะเป็นแบบพวกเซตเซตม
อ๋อจริงๆตอนแรกอยากกินแซลมอนดองแต่ว่ามันแบบ
ี ขอเตือนมันเยอะ
มันจะเยอะเกิน พอปาก็ไม่ไม่มีใครช่วย
ไม่กินเขาจะเป็นแบบว่าเป็นเซตเซตนะเป็นแบบเซตเกาหลีไงเนี่ยก็จะมีแบบแต่อันนี้มันเป็นเหมือนเซตใหญ่อะแบบ family set กิน
โอ้เซตละพันแปดเนาะ
ใช่มันจะแบบกินได้หลายๆคนไงมีหลายๆอย่างเออเนี่ยมีน้ำสี่แก้วกินได้สี่คนแล้วก็เหมือนมีหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสี่คน ไม่เซ็ตก็มี
แล้วก็ ไม่เซ็ตก็มีก็จะเป็น all day set อ่ะอ่ะเซตก็
ก็เป็นร้านอาหารเกาหลีนั่นแหละมีพวกอะไร
อ่าบูโกกิ
เอ่อเนื้อย่างบุโกกิบิมบิมบับเอ่อแบบพวกนั้น
เอ่อทาคาบี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหมูย่างเนื้อย่าง
เออ
ต่างๆมี
แต่ดูน่ากินนะ
มีไอ้อะไรนะที่หนูบอกแซลมอนดองตอนแรกหนู
นี่อยากกินแซลมอนดองมากๆอ่ะ
เนี่ยพวกเนี่ยเขามีครบแบบตามร้าน
<laughs> มันเป็นเหมือนใหญ่เนี่ย
แต่คือนอกมันมีแซลมอนดองแซลมอนดอง spicy แล้วก็มีกุ้งดองด้วยแต่จริงๆอยากกินมากอะเอาได้ไหมอะ
จานใหญ่อ่ะ
แต่เมื่อกี้หนูสั่งไอ้เนื้อย่างมาแล้วนี่ หนูอย่างวู่วามเวลาเขาหิวอ่ะเขาจะแบบสั่ง
เอออย่ารู้วามรู้ว่ะ
ไม่แต่อยากกินแซลมอนดองมากอะ
วู่วาม
รู้สั่งไก่ทอดไปด้วยนะ
หนู ใช่
แต่ไก่ทอดเดี๋ยวแบ่งแม่
แม่กินนิดเดียว
แต่แซลมอนดองถ้าเหลือเอากลับบ้านได้หนูกินแน่ๆค่ะ
ไม่ ใจเย็นๆก่อน
ไหนแซลมอนดอนไหน
พอ นี่เพราะวันก่อนที่ไป
โอ้มันจานใหญ่มาก
มันมันมีสองไซส์ในรูปอาจจะเป็นไซส์ L
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนถ้าอันนี้เหลือกินแล้วเหลือท้องค่อยสั่งเพราะเพราะทุกทีแล้วหนู
อืม
ใจเย็นใจเย็น
ดูจะ ท้องหนูจะเล็กหนูจะกินน้อยเออมันคืออ้าวแม่สั่งอะไรนะ
โอเคโอเค เดี๋ยว
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมันไม่เห็นอะไรเลยอะ
อะไรนะ ลืมชื่อไปแล้วเนี่ยส
บูโกกิ
spicy บูโกกิ
แบบถ้าลง story ก็อาจจะถ่ายเป็นแบบ ศูนย์จุดห้า อย่างนี้ นี่ เพราะมันช่างมันเถอะมันไม่เห็นเลยเลย
อ่ะ
ไม่น่ากินอันนี้ว่าไป
อันนี้ อ่ะกินไหมกินไหมแบ่งกัน
อ๋อมันยังไม่สุกเลยเหรอแม่รีบกลับเร็ว
ไม่เป็นไรจ้า
ใช่ใช่นี่ไงเราต้องผัดมันก่อน
เขาจะมาผักเอง
เราไม่กินแล้วเหรอ
ต้องผัดเอง เอาแล้วยังไง
ไม่กินแล้วเหรอ แม่บอกรีบกลับ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ของป้า ป้าหนูได้คนสุดท้ายเลย
อ๋อ
ของปลาเป็นเนื้อ
อ๋อทำไมมันเหมือนสุกแล้วอ่ะแต่หมูแม่มันยังไม่สุกอ๋อมันมันสุกแล้วแหละแต่มันเป็นสีแดง
เออ หอมเป็นสีแดง ในจานนี้ก็มีเนื้อแล้วก็มีผักกะหล่ำมีกิมจิ
ว้ย มีหอมใหญ่ด้วย
มีต้นหอมญี่ปุ่นแล้วมีเห็ด อ่ะเจียวกินเลย
อ๋อ ป่ะ
จิ้มสองแบบต่างกันไง
อืมอันนี้หวานหวานอร่อยดี
อืม อร่อย
น้ำจิ้มอันนี้อร่อย
อ๋อมิโซะแน่เลยใช่ไหม
อันนี้อร่อย
คล้ายๆอันนี้น้ำจิ้มอันนี้
มันหวานนี่ค่ะ อืม
อันนี้มันมันเผ็ดเผ็ด อืมอันนี้มันมันเผ็ดเผ็ด
กินดิ
หืม
ไม่เอาเหรอ
ร้อนหนูหนูแต่ยังอิ่มแล้วกินไม่ได้
เอาเอาจานแบ่งไหม
อืมอร่อยนะหอมมากเลยอ่ะลองกินดู
ชิมของแม่ไหม เอาทำไมน้ำแม่ไปอยู่นู้น ระวังร้อนนะ
แต่มันเยอะเกินอ่ะ
นี่ไงเล็กๆ
อ๋อนี่ก็เป็นแอลกอฮอล์แห้งมาให้เนี่ย
อืม ถึงบ้านเรามีเป็นถังเลยอ่ะ
มีได้ไง
<laughs> เราไว้จัดเลี้ยงไงจัดเลี้ยงบุฟเฟ่
เดี๋ยวแบบที่การคาเฟ่มีบุฟเฟ่ต์ด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะจัดเลี้ยงเราจะจัดเลี้ยงบุฟเฟ่มีคนมาเหมา
เฮ้ยจริงเหรอคะ
ไม่ใช่คนทั่วไปลูกสำหรับเป็นกรุ๊ป
ถ้ากรุ๊ปมาเหมาจัดเลี้ยงอะไรเงี้ยเราจัดเป็นบุฟเฟ่
อ๋อ แล้วบุฟเฟ่ต์นะคะอร่อยคะ
ไม่มันพูดยากมันแล้วแต่
มันไม่ได้เป็นบุฟเฟ่แบบหัว all you can eat แบบนั้นมันเป็นแบบแบบว่าอ่ามาเท่านี้คนจัดกี่ชุดกี่ชุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หมายถึงให้ตักเองอะ
เป็น feel โต๊ะจีนอย่างนี้เหรอคะ
เฮ้ยบุฟเฟ่แบบ
ไม่ใช่โต๊ะจีนเนี่ยเป็นร้านบุฟเฟ่ต์อะ
บุฟเฟ่เราเดินไปตัก
อ๋อแต่ก็มีจำกัด
เออ
คือร้านบุฟเฟ่ต์เราไม่เติมให้
เออ
เออไม่ได้เติมให้
อ่าของเด็กจิ๋วมาแล้วเป็นอะไรครับข้าวมันเรียกว่าอะไรนะบิมบิมบับ
คีบิมแบบไม่รู้คีบิม
โอ
เอาข้าวยำข้าวยำ
้
อ่ะ
จัดเต็มมาอลังการมากเลยอะ
เออหน้าตาดีมากบีบิมบับแล้วมีเนื้ออุ้ยจริงๆแม่ก็น่าจะอยากกินแบบนี้
น่ากินอ่ะ ตัวนี้ออกได้ไหมหนูไม่กินอันนี้อ่ะ
โอ้เอาใส่ถ้วยไว้ใส่ถ้วยไว้
น้องขอจานเปล่าใบหนึ่งครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาจานเปล่ามาใส่เสียดาย
รอแป๊บรอแป๊บ
โอ้ยร้อน เอามันเป็นแบบร้อนๆเลยค่ะ
อ้าวนึกว่ามันเป็นแบบเย็นๆอ๋อมันเป็นถ้วยหิน
ร้อนเลย
หินนี่ร้อนเหรอ
กลิ่นร้อนค่ะ
เอามือจับเหรอ
เมื่อกี้มือไปโดน
เออเราจะไปโดนอุ้ยนี่ไงเขาเผามาดำปิดปีนะ อร่อยนะ คือไม่ได้จิ้มอันนี้จิ้มน้ำจิ้มอันเนี้ยหวานหวานอ่ะจิ้มน้ำจิ้มหวานแล้วกินกับผักอร่อยมาก
แม่ชอบจิ้มนี้เดี๋ยวป้าลองจิ้มจิ้มนี้ก่อน
อะไรไม่ชอบอะไรน้ำเผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม
อืม อืม อร่อยมาก
เนาะ อืมน้ำจิ้มนี้อร่อย หวานหวานเหมือนกันคุณแม่
อืม
มันเผ็ดนิดนึงแต่ว่าไอเนี้ยอร่อยอร่อยมากน้ำจิ้มเนี้ย ทำไมปาได้น้ำจิ้มอันเล็กแล้วปักแม่กับลูกใช้น้ำจิ้มถ้วยใหญ่อ่ะ
นั่นเลยค่ะ
เห็นปะ
เออ
ซึ่งปาเป็นคนที่กินน้ำจิ้มเยอะ
เออไม่เป็นไรหนูยกให้ อืม
เนื้อมันเย็นแต่ว่าอย่างผักมันร้อนอ่ะ
เฮ้ยเนื้อเราร้อนจี่เลย
เพราะว่า เอาเพราะเพราะผักไว้ข้างล่างไง
อืม
อ๋อ
เจมันจะไม่ติดกระทะด้วย
อ๋อแล้วเราคลุกแล้วไงเราคลุกเนื้อเราเลยร้อน อร่อยหวาน
อืมอันนี้อร่อยกว่า อันนี้อร่อยกว่า
จริงเหรอเรา
อันนี้คือมิโซะผสมอะไรหวานๆไม่รู้อะ
เราตรงข้ามกับเธอ
ให้กี่คะแนนนะจิ๋ว
เก้าจุดเก้า
ซุปเขาอร่อยมาก
ซุปจะไม่ใช่มิโซะนะจะเป็นซุปแบบว่าปลาโออะ
ซุปเขาอร่อยไม่รู้ซุปอะไรไม่รู้อ่ะอร่อยมาก
ซุปปลาโอแห้ง
ก็คือมันปิดได้เหรอคะ
เนี่ยดูดิ
เออมีน่ามันมีที่โยกอ๋อถ้าเกิดว่ามันสุกมากแล้วเราก็ปิด
อืม
เฮ้ย รู้ป่ะปกติป้าไปกินตามร้านอะป้าต้องให้พนักงานดับให้
อืม
ซึ่งพนักงานทำไงไม่ได้เกี่ยว
ทำไมคะ
จะปากเป่า
เออที่ไหนนะ
แต่เนี้ยดีมากเลยอะ
ที่จะเรียกมาเออเออนี่ปิดละเพราะมันเดือดเกิน
ชอบชอบเพราะป้าไม่ชอบร้อนไง โอ้โหทนร้อนตั้งนาน
มันมันใหญ่จังเลยอ่ะ คือ
Oh my god
บอกว่าจะแบ่งกันกินก็เลยไม่สั่งไซส์เล็กก็เลยสั่งไซส์ใหญ่
เดี๋ยวนะขอร้องนะ
ปรากฏว่าใหญ่มันใหญ่ไปไหมอ่ะ
โอ้ยน่ากินนะมันโรยอะไรมา
ยังยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยรูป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 
อ้าว
โรยเหมือนงาเอ้ยงาป่ะพิมพ์ไม่ใช่อะไร
เหมือนถั่วค่ะ
ถั่วเหรอ
หรือกระเทียม
ถั่ว
น่ากินนะ
เฮ้ยแต่มันใหญ่มากอะ
อันนี้มันไม่ไม่ใช่ไก่พิมพ์อันนี้มันเป็น
อร่อยมาก
อ๋อพวกผักอะไรเงี้ยเหรอ
ไอ อะไรนะ
อ่า
พูดซิใส่บัวเหรอราก
รากบัว
รากบัวรากบัวป้าอยากได้รากบัว
บัวรากบัว
อืม
ไหนรากบัว อร่อยแค่ไหนเดี๋ยว
อืม
อืม
มันก็หวานหวานอ่ะ
นั่นแหละ
อืมอร่อย
อันไหนไก่อ่ะ
ซอสดีมาก
อืม
อันนี้ไก่อันนี้ไก่
หวาน
หวาน
อร่อยมาก
อืม เขาทอดดีมันกรอบ ที่เขาโรยมามันคือ
อร่อยนะมีผักไม่มีเนี่ยเป็นอะไรอ่ะ
ถั่ว เป็นกะหล่ำราดซอสราดมายองเนสป่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ขนาดสิบสองเดือนเหรอ
อ่ะ <laughs> กะหล่ำปลี กะหล่ำปลี ครับ
สิบสองเดือน
กินไม่ทันเลยไหมงงเลยฮะ
งงเลยแหละ
สิบสองเดือนมันหนึ่งปีไงอ่ะก็
อ้าย
อะไร
หนูทำอย่างเงี้ยแล้วมันไปสอกข้าง
อ๋ออิ่มมากเลยแล้วก็เอากลับ
ๆอร่อยมาก
นี่ไก่
บ้าน
พอไก่กลับบ้านเขาไม่ไหวจริงๆ
ทอด ไม่ขอเตือนเลยถ้าจะสั่งสั่งที่ไหนก็พอมันเยอะมาก
พลาดอ่ะ อันเล็กพอใหญ่แอลคือใหญ่เวอร์
คือตอนแรกหนูคิดว่าแบบ M คือมีสี่ชิ้น L อาจจะมีสักหกชิ้นอย่างเงี้ย
เออนี่มันใหญ่มากตกใจเอากลับไปกินบ้านนอกนั้นก็คืออร่อยนะอู้ป้ากินผักเผือกอะไรหมดเลยโอ้น้อง
อันนี้ไม่ใช่
แต่แต่ว่าไก่อะหวานนะกินกินเยอะๆจะหวาน
พิมก็กินหมดนะ ไอไอไก่ทอดเมื่อกี้ใช่ไหมเออแม่ชอบอันนี้นะอันนี้อร่อยกำลังดีอ่ะ
ปลาที่ชอบสุดคือน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อย
อร่อยอร่อย
โอ้แต่ละเอาของเอาของแม่ไปกินด้วยน้ำจิ้มอ่ะ
มาก
หนูชอบอันนี้สุดค่ะ
ไม่กินอย่างเดียว นะตอนนี้
ลาเล่น
อะไร
โอเคนะ ลาไปก่อน
รักกันไปก่อนบ๊ายบาย
เดี๋ยวตามไปดูคลิปหน้า
งง
ถูกต้อง
เด็กจิ๋วจะมีเซอร์ไพรส์นะ เซอร์ไพรส์ใหญ่ มันคืออนาคตของหนู มันคือชีวิต
โอ้
พาไปโอเวอร์เฮาส์จุฬาแน่เลย
ของหนู
บ้าแล้วไม่มาห้างเรา
อ๋อ
เออโอ้มันเอาที่ไหนมากลางคืน